จะแกะทุกอะไร
นี่จะเป็นผักนะคะ แตงกวา มะเขือเทศ หอมใหญ่ <laughs> นี่จะเป็นไก่นะคะ ที่นี่จะขายกันเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ไก่เคบับนะคะ ค่ะ
ก็คือมันจะไปวัดอั้น
อันนี้จะเป็นตู้เล็กๆนะคะ ค่ะ สอง สองหัวเตาค่ะ แม่ค้าขยันมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีทำของเขานะคะ เห็นไหมนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ แวะมาได้นะคะ พัทยากลางซอยสิบนะคะ ค่ะ แม่ค้าสวยๆคนนี้ค่ะ <laughs> บริการอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ต้องย่างให้มันหอมนะคะ นิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ผักสลัดลงไปค่ะ ค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ อ่า เป็นสมุนไพรนะคะ ค่ะ กินผักนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ มายองเนสนะคะ ค่ะ จะซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะ ค่ะ อืม นะคะ ก็จะใส่ทุกอย่างนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ค่ะ หมุนนะคะ พลิก ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีหั่นนะคะ หั่น ค่ะ อ่า หั่นนะคะ หั่นเฉือนเชิญนะคะ ค่ะ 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 หั่นค่ะ ค่ะ ต้องมีใช้ผ้าจับนิดหนึ่ง มันร้อนมากเลยนะคะ ค่ะ
หายไปไหนมา
ค่ะ เฉือน เฉือนลงไปนะคะ
ฮะ
อันนี้จะเป็นเนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมูคะพี่ ไก่นะคะ ค่ะ อ๋อ เป็นไก่นะคะ ค่ะ ไก่เคบับนะคะ ค่ะ ใช้เนื้อส่วนไหนคะ อ๋อ เป็น เอ่อ สะโพกขานะคะ จะใช้ จะเป็นสูตรลับเฉพาะนะคะ <laughs> ค่ะ เสร็จแล้วก็
ไม่เอาว่า
อ่า ก็เอามาใส่ในนี้เลยนะคะ ถูกมากเลยนะคะ หกสิบบาทนะคะ
ถือว่าได้เยอะนะเนี่ยหกสิบบาทเนี่ย
ได้เยอะมากเลยนะคะ
เทียบกับไปพัทยาเนี่ย
ค่ะ ต้องลองมาเที่ยวกันนะคะ ถึงจะได้รู้นะคะ ดูในนี้อาจจะแบบ เออ แบบแค่น่ากินแต่ต้องไปค่ะ ต้องไปนะคะ พัทยากลางนะคะ ซอยสิบนะคะ อ่า ค่ะ ทานเลยค่ะ